มาเริ่มผัดกันเลยพี่น้อง ถึงคิว ผัดกะเพราแล้วจ้า คิวผัดกะเพราจ้า พี่น้องเอ้ยอาหารเช้ายายมื้อนี้จ้า บ่จักแนวสิเฮ็ด วนเวียนไปวนเวียนมาอยู่นี่แหละพี่น้อง เครื่อง ยายหั่นไว้เรียบร้อย กิจวัตรประจำวันพี่น้องจ้า เป็นพริกขี้กาขี้ฟ้าซั่นนี่พี่น้องคือสิเผ็ดคักอยู่ดอกนะ แต่ว่ายายก็บ่โกกแหลกปานใด ใส่หมูลงไปเลยครึ่งกิโลพี่น้องเอ้ย บ้านยายบ่แม่นธรรมดาเด้ กินกับข้าวเจ้ามันก็เปลือง หมู่ยายก็กินคือกันมันนิดติดแถว คันผัดนี่ยายก็บ่ค่อยเท่าใดดอก ก็สิเอา ซีอิ๊วหวานลงจักหน่อย นิดนึง ก็บ่ให้เพิ่นติดกระทะ ใส่ลงไปเลยทุกอย่างพี่น้องจ๋า อย่างละนิดละหน่อย เพื่อไม่การจนเสียเวลา บ่คือ ผู้จอบหน่อไม้ก็จอบเด้พี่น้อง จอบหน่อไม้ว่ายาวบ่จอบเอาไปขาย พ่อใหญ่ไทยโอ้ยมีแต่ขายอย่างเดียว ทุกอย่างมีแต่ขายพ่อใหญ่อันนี้ ยายก็สิหยอดน้ำใส่จักหน่อย รวนหมูบ่ทันได้แห้งคักดอกพี่น้องเอาน้ำเติมใส่โลด แต่ว่าซั่นหมูเพิ่นสิยิ่งหยาบไปก็ยิ่งอีก ถ้ารวนแห้งหลายเอาน้ำใส่มันต้อง คลุกคลิกจักหน่อย ทำอย่างอื่นเรียบร้อยแล้ว เอาน้ำตาลมาให้แหน่ กระปุกน้ำตาล ยายก็สิใส่ผงนัวลงไปโลด เอา ฝนตกกัน อันใดก็ชื้นแฉะไปเบิดเด้พี่น้องเอ้ย ใส่พอประมาณ ใส่ทุกอย่างที่มันแซ่บแหละพี่น้องจ๋า ยายใส่มันโลด ใส่อย่างละนิดละหน่อย เออ เพื่อใส่น้ำมันหอยอีกเด้ พอไม่ลอยดอก ใส่น้ำตาลประมาณ 2 ช้อนชา ส่ำนั้น แต่ว่าส่งอ่อนจักหน่อย ใส่ซอสฝาเขียวจักหน่อย เพื่อใส่น้ำมันหอย ก็สิพอดีพี่น้องจ๋า ฮ้อนแต่เช้าแท้เนาะมื้อนี้เนาะ กะเพรางามๆ ทั้งเกิดใหม่ทั้งต้นเก่าพี่น้อง เก็บปนกัน ใส่ไปเลยโลด บ่ต้องพิธีรีตอง ยกลงแล้วได้หน่อยๆ หนึ่งดอกพี่น้อง เฮาสิกินหยัง คันเฮาผัดกะเพรา เฮาใส่ไปกะเพราหน่อย ยกลงเพิ่นก็พอดี ยายก็สิใส่น้ำมันหอยลงไปเลยจ้า เป็นอันเสร็จสิ้น ง่ายห้อยก็ปอกกล้วยพี่น้องจ๋า ไฟก็อ่อนลงพอดี ก็เติมอีกแล้วลูก พอแล้ว นั่น ยุบลงมันสิได้หน่อย โอ้ มันบ่หลายเด้พี่น้อง น้ำคลุกคลิกพอดีเลย ผัดกะเพรายายโจม บ่อย หมุนเวียนกันอยู่นี่แหละพี่น้อง สลับสับเปลี่ยนกันอยู่นี่ล่ะ แต่ต้มจืดห่างแล้ว บ่ทันได้ไปตลาดซื้อแฟงซื้อหยัง แซ่บเลยเด้ เติมน้ำปลานิดนึง พอกินกับข้าวเจ้าเด้ โอ้ เผ็ดขนาดเลย แต่ไคแน่บ่ได้ตำแหลก เสร็จแล้วเด้พี่น้องนี่ เรียบร้อยแล้วเด้ พร้อมเสิร์ฟเลยนี่ นี่ โอ้ย เนื้อหนังขา ว่าสิจ่งไว้ถ้าลาบ เลยเอามาผัดกะเพราพี่น้อง ส่ำนี้ละจ้า